มันเป็นแผนที่ไม่มีทางพลาด หนูคิดว่าคงไม่มีใครหยุดหนูจากการแต่งงานกับอธิราชได้แล้วเชียว แต่นางเทวีดันมาบังเอิญสร้างปัญหาให้หนูจนได้สินะ มันจบแล้วค่ะแม่ ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว อีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะได้เป็นสักขีพยานในงานแต่งงานแล้ว
มันไม่ควรเกิดขึ้น ฉันหวังว่าจะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นและการแต่งงานครั้งนี้ต้องถูกเลื่อนออกไปนะไม่อย่างนั้นความฝันทั้งหมดของฉันคงแตกสลายแน่
ไม่ค่ะแม่ หนูจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
ฉันตัดสินใจแต่งงานกับอธิราช แต่ว่าบ้านของฉันจะเผชิญกับเรื่องนี้ได้ยังไงกัน ไม่ว่ายังไงฉันจะต้องยุติความเป็นศัตรูนี้
พี่เทวี ร้องไห้ทำไมอ่ะ
เปล่านี่พี่ไม่ได้ร้องไห้ดูสิดูสิจ๊ะ
ถ้าพี่ไม่ได้ร้องไห้ทำไมน้ำตาไหลรินแก้มเลยล่ะคะ พี่เทวีกางร่มเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
กางร่มเหรอจ๊ะ
ใช่ เปลือกตาพี่ไง
เออนี่ดูอะไรไหม ร่มเนี้ยช่างแปลกเราจำเป็นต้องปิดมันเพื่อหยุดน้ำตาไว้พี่ดีใจที่เธอบอกให้พี่รู้เกี่ยวกับสิ่งนี้นะจ๊ะและพี่จะสัญญาว่าจะจำมันไว้เสมอ
พี่เทวีคะ ทุกคนบอกว่าอีกไม่นานพี่จะไปหาผู้ชายเร็วๆคนนั้นแล้วอ่ะ พี่เทวีอย่าไปเลยนะ พอพี่ไป พี่จะไม่ได้เจอหนูอีกอ่ะ
ทำไมล่ะ ทำไมพี่จะไปเจอกับเธอไม่ได้ และแม้ว่าพี่จะไปเจอเธอไม่ได้ก็จริง แต่พี่ก็จะยังจำเธอได้เสมอ เธอก็รู้นี่ เธออยู่ในใจของพี่เสมอเลยนะ นี่รอเดี๋ยวนะ ขอมือหน่อยสิ แล้วฟังนี่ ได้ยินอะไรไหม คราวนี้นะ
ค่ะ
มานี่ แล้วฟังสิ่งนี้นะ ได้ยินอะไรไหม
ค่ะ
มันคืออะไร
เสียงหัวใจ
เสียงหัวใจเต้นของเธอกับพี่น่ะเหมือนกันเลยใช่หรือเปล่าล่ะ มันพิสูจน์ว่าเธออยู่ในใจของพี่ และพี่ก็อยู่ในใจของเธอ และไม่ต้องเป็นห่วงพี่หรอกนะกฤษกา นี่กฤษกา บอกพี่หน่อยสิ หากมีบางสิ่งที่เราไม่อยากที่จะทำแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องทำเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัว เราควรทำสิ่งนั้นไหม
พี่เทวี พี่บอกหนูเมื่อวันก่อนว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด เช่นเดียวกัน พี่ก็มีค่าสำหรับหนู
เธอก็มีค่าสำหรับพี่มากเหมือนกัน เธอเป็นน้องสาวที่ดีที่สุดเลย เธอพูดถูกที่ครอบครัว คือสิ่งที่มีค่าที่สุด และพี่ก็จะทำทุกอย่างเพื่อความสุขของครอบครัวเรา
พี่เทวี มาเถอะ สู้ๆไปดูกระโปรงแลงกาของพี่สิ พี่จะดูงดงามในนั้นเหมือนกับเป็นเจ้าหญิงเลยล่ะ
เป็นอะไร ทำไมวันนี้นายถึงดูมึนๆเนี่ยฮะ ได้คุยกับ dealer หรือเปล่า
ลืมเรื่อง dealer ซะเถอะนะ นายกำลังจะแต่งงาน นี่ไม่ใช่เวลามาคุยเรื่องงานนะ
จรัสฉันไม่ได้บอกนายเลยว่าการแต่งงานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะ ไม่ได้สำคัญที่สุด การแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องหลอกลวง แต่ธุรกิจน่ะเป็นสิ่งที่สำคัญ มันสำคัญมากๆ สัญญานี้สำหรับฉันสำคัญมากนะ ไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด เราควรจะได้รับสัญญานั่นจรัส นายก็รู้ดีว่าฉันทนไม่ได้ถ้าฉันแพ้ ฉันรักการชนะ ชนะเท่านั้น ครั้งนี้ฉันต้องชนะอย่างแน่นอน
หยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้ ถ้าเทวีรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็
เลขาฉันควรทำยังไง บอกฉันทีสิ ว่าฉันควรทำยังไง ฉันจะขอความช่วยเหลือ จากใครได้บ้าง ฉันควรขอให้ใคร ช่วยชีวิตเธอตอนนี้ ฉันรู้สึกหลงทางไปหมดเลย ฉัน ไม่สามารถทำอะไรเพื่อช่วยชีวิตเทวีได้เลยเธอยังเด็กเกินไป ที่จะเผชิญหน้ากับคนที่โหดร้ายพวกนั้นเธอควรจะสนุกกับชีวิตของเธอ แต่เธอกลับต้องมาร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องเธอไม่อยากให้เรา รู้ว่าเธอเจ็บปวดมากแค่ไหน
พี่เทวี พี่ดูเหมือนเจ้าหญิงเลยค่ะ
และเธอก็เหมือนนางฟ้าเลยละจ้า
ใช่ หลานสวยมาก อาไม่สามารถรักษาสัญญา ที่ให้ไว้กับมเหนทระได้ เราตั้งมั่นเรื่องงานแต่งมากมาย แต่อา ทำอะไรไม่ได้เลย
อาคะ อาอย่าพูดอย่างนั้นเลยนะ ที่หนูมีทุกวันนี้ได้ก็เป็นเพราะว่าอาไงคะ การสนับสนุนของอาทำให้หนูกล้าที่จะต่อสู้ต่อไป คุณค่าที่อาปลูกฝังไว้ในตัวหนูและความรักของอา จะอยู่กับหนูเสมอค่ะ
เด็กน้อยของอาหลานรัก อาเคยอธิษฐานกับเทพเทวาเสมอว่าให้อวยพรหลาน ด้วยความสุขทั้งหมดในโลก ในบ้านแม่สามีอาอยากให้ฝันของหลานเป็นจริงแต่ตอนนี้ทุกอย่าง มันถูกทำลายหลานดูสวยมากในชุดแต่งงานนี้ แต่หลานกำลังจะต้องแต่งงานกับผู้ชายที่น่ากลัวอย่างอธิราช นี่ไม่ใช่ความฝันของอา อาไม่เคยต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้น
อาคะ อามักจะบอกหนูเสมอ ว่าพ่อของหนูเคยเชื่อว่าความฝันจะไม่แตกสลายไปแน่ๆ ใครๆก็เติมเต็มความฝันเหล่านั้นได้แน่นอนพ่อพูดถูกค่ะ ความฝันที่อามีต่อหนูนะ หนูก็มีสำหรับกฤษกาเหมือนกันนะคะ
ไม่ มันไม่เกี่ยวกับกฤชชู มันเกี่ยวกับชีวิตของหลานตอนนี้
อาคะถ้าอาท้อแท้แล้วหนูจะเข้มแข็งได้ยังไงอาทิ้งความกล้าหาญของอาไม่ได้นะ และเราจะฝันเพื่อความสุข ที่ยั่งยืนที่สุดของกฤษกานะคะ นะคะ คุณเป็นใครคะ คุณต้องการอะไร คุณเป็นใคร คุณโผล่เข้ามาในนี้ได้ยังไง คุณโอ
ผมวิครามลาทอ วิครามราทอ จะได้ตำรวจหน่วยอาชญากรรมเดลี